เล่นกับระบบ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คนด่าเป็นครูมีตัวตนจริง ล่าสุดค่ะพี่น้อง หลายเพจได้เอาไปลงสื่อโซเชียลค่ะ บอกว่าเล่นกับระบบ FC ผู้ใหญ่บ้าน คนด่าเป็นครูมีตัวตนจริง บอสบิ๊กไปคอมเมนต์แล้ว มีคนร้องเรียนไปที่โรงเรียนแล้วด้วยผ่านละเด้อครูนะคะพี่น้อง ล่าสุดค่ะพี่น้อง มีครูคนหนึ่งค่ะพี่น้อง เข้าไปคอมเมนต์ค่ะ บอกว่า คุณจุดๆๆคุณพูดถูกค่ะ มันต้องดูว่าคู่กรณีของน้องแพรวนิสัยยังไง ไม่ใช่ลูกผู้ชาย คู่อื่นน่ะเขาจบกันตั้งแต่ยังไม่สองเดือนด้วยซ้ำช่วยกันทำมาหากิน เลี้ยงลูกไปก็จบ แต่เวรกรรมของนางแท้ๆ พูดแล้วก็สงสารนาง เจอผู้ชายวงเล็บหน้าตัวเมียว่าสันค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะค่ะ ทางพยาบาลฟินแลนด์ก็ได้มาโพสต์มาคอมเมนต์บอกว่า หมาอะไรน่ารักจังว่าสันค่ะพี่น้อง ชาวเน็ต FC ก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์พยาบาลว่า เมื่อไหร่จะฟ้องเป็นเคสตัวอย่างบ้างคะ รอค่ะ เขาจะได้รู้ว่าขอบเขตการคอมเมนต์และการพูดว่าสันค่ะพี่น้อง หลายคนก็บอกว่าควรฟ้องค่ะพี่น้อง ซึ่งล่าสุดค่ะ ระบบ FC พยาบาลฟินแลนด์ค่ะพี่น้อง มีไปร้องเรียนไปที่โรงเรียนแล้วนะคะพี่น้อง บอกว่า สวัสดีค่ะ แอดมินโรงเรียนทับช้าง ดิฉันมีเรื่องที่จะร้องเรียน เกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ไม่ดีงามของบุคลากรครูในโรงเรียนทับช้าง เมื่อวานนี้มีครูท่านหนึ่งของโรงเรียน ได้ไปคอมเมนต์ใน เฟซบุ๊ก ด่าทอผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก อย่างเสียหายทางสื่อโซเชียลว่าหน้าตัวเมีย ซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่ให้เกียรติและไม่เหมาะสมเป็นอย่างมาก จึงอยากจะให้ทางผู้บริหารโรงเรียนพูดคุยและตักเตือนการกระทำแบบไร้จิตสำนึกนี้ด้วยค่ะ ว่าสันพี่น้องป๊าดเป็นจังไดละพี่น้องเอ้ยอย่าเล่นกับระบบ FC พยาบาลฟินแลนด์เด้อนะคะเนาะซึ่งตอนนี้ระบบสื่อโซเชียลนี่พี่น้องไว้คักเด้อแคปท่านเป็นแคปเด้อค่ะพี่น้องลบท่านก็ให้ลบเด้อแต่ว่าสิลบท่านคนแคปหน้าจอไว้บ่ซั่นละพี่น้องเอ้ยหลังจากหลายเพจนะคะพี่น้องได้เอามาลงแล้ว FC หลายคนนะคะบอกว่าเอาให้ถึงที่สุด เพิ่นว่าเอาสุดทุกอย่างเลยอย่าให้ออกมาขอโทษทางสื่อเพิ่นว่านะคะเนาะคอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า ครูคนนี้นะแกคงเป็นครูที่ไม่มีจุดๆๆหรือมีแต่น้อยมากเลยว่าซั่นไปคอมเมนต์ว่าคนอื่นเขาการที่พ่อเขาจะทำอะไรเกี่ยวกับลูกเขาต้องเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วการที่เขาทำอะไรพูดอะไรเกี่ยวกับลูกเขาออกสื่อน่ะมันมีความหมายหมดแหละมันจะทำให้คนดูแล ลูกเขาระวังตัวดีขึ้นว่าสันพี่น้อง เป็นหูเป็นตาแทนเขามากขึ้น ก็แค่นั้นเอง ความคิดเขาหนักเกินเด็กอายุ ยี่สิบห้า ว่าสันค่ะพี่น้อง บางคนก็บอกว่าฟ้องเลยค่ะ เป็นถึงครูบาอาจารย์นะคะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าคำว่าหน้าตัวเมียมันใช้กับพวกที่เกาะผู้หญิงกินค่ะ เปิดหูเปิดตานะคะ ความรู้ก็ไม่ใช่ความรู้ที่ร่ำเรียนมาให้เกิดประโยชน์ค่ะ กินหัวปลาเยอะๆนะคะ เพราะตรงหัวปลามันมีไขมันดีอยู่จะได้ฉลาดขึ้น เพิ่นว่าพี่น้อง เอฟ ซี กับสิศูนย์แทนทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ล่ะค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าทำไมกล้าเอาตัวเอง เอาชื่อเสียงตัวเองศักดิ์ศรีความเป็นครูบาอาจารย์ไปแลกกับสิ่งนี้ ไม่คุ้มค่าเลยนะ น่าเสียดายค่ะพี่น้อง สอนเจ้าของก่อนเด้อ สอนเจ้าของยังบ่ได้แล้วสิไปสอนผู้ใดได้เนาะคุณครูนะคะพี่น้อง สมแล้วค่ะ เอาให้หนักยกให้เป็นเคสตัวอย่างเลยนะคะ จะได้รู้ว่าทุกคำพูดมันมีราคาที่ต้องจ่าย จัดไปเลยค่ะครูแบบนี้จะให้ไปสอนเด็กผิดถูกได้ยังไงว่าสันค่ะพี่น้องนี่คือคอมเมนต์ของ เอฟ ซี บอกแล้วว่าอย่าเล่นกับระบบ เอฟ ซี เด้อ ซึ่งหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าจริงค่ะ จริงครูแบบนี้ไม่สมควรจะสอนคนนะคะเพิ่นว่าฟ้องเลยค่ะ ขอให้สำเร็จผลนะคะ คุณครูผู้ทรงคุณวุฒิทุกการด่ามีค่าเสมอ น้องโกกิได้กล่าวไว้ว่าสันค่ะพี่น้อง คักเนาะครูเนาะว่าให้เขาคักแน่คือมั่นใจแท้เพิ่นว่าครูอีหยังรู้เลยว่าโตมาในสังคมแบบไหนเขาว่าเนาะค่ะเนาะคอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าโอ้ยนอว่าซั่นช่วงนี้ปิดเทอมเลาเลยว่างครูก็ได้เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะคำว่าวงเล็บแรงมากค่ะ สมควรอย่างยิ่งค่ะสมควรแล้ว ยกมือขอโทษคุณบิ๊ก อย่าใจอ่อนเด้อคนแบบนี้เพิ่นว่าบ่เห็นโลงศพบ่หลั่งน้ำตาค่ะ ควรฟ้องค่ะ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าต้องร้องเรียนเขตพื้นที่ค่ะ แล้วเขาก็จะตั้งคณะกรรมการสอบค่ะ คำพูดคนเป็นครูไม่น่าสั่งสอนเด็กๆได้เพราะบ่งบอกถึงตัวตนว่าซั่นค่ะพี่น้อง บางคนก็บอกว่าเป็นครูหยังมาปึกแท้ใส่คำเว้าแรงต้องเอาเรื่อง คนมีการศึกษาต้องคิดก่อนพูดหรือก่อนคอมเมนต์เขาว่าซั่นค่ะพี่น้องหลายคนก็อยากเห็นหน้าเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ครูมันแก่แล้วว่าซั่นบางคนก็แยกแยะบ่ออกเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก่อนคอมเมนต์ต้องมีสติมากๆนะคะเนาะบอกแล้วว่าอย่าเล่นกับระบบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อระบบ เอฟ ซี ค่ะพี่น้อง ซึ่งหลายคนก็บอกว่ามีสิทธิ์อิหยังมาด่าเขาเนาะพี่น้องเนาะซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านก็ใจดีเกินไปว่าซั่นเพิ่นว่าควรฟ้องแบบนี้บ้างว่าซั่นค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เพิ่นบอกว่า อย่ามาว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ ว่าหน้าตัวเมีย ที่ผ่านมาฉันไม่เคยเห็นเขาพูดอะไรให้เมียเก่าที่ไม่ดีเลย มีแต่ติ่งจุดๆๆ ทางโน้นมาด่าโจมตีเราเด้อ เพิ่นว่านะคะ หยุดเด้อ เจ้าบ่อยากมีทัวร์ลงนะว่าซั่น อยู่เฉยๆค่ะ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านจ้า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของพวกเราใครอย่ามาแตะ เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเด้อ ดีงามคือเทวดามาเกิดนี่อย่าเด้อ เพิ่นว่า FC เราเกือบหมดประเทศเด้อจ้า เจ้าสิรับไหวบ่ ถ้าเพิ่นรุมด่าเจ้า ตั้งหน้าทำมาหากินดีกว่าไหม เพิ่นบอกว่าตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินนะคะเนาะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าน้องบิ๊กควรฟ้องเด้อ เพิ่นว่าปากแซ่บคักว่าซั่นพี่น้องเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าอยู่เมาะๆแมะๆทำมาหากินเพิ่นว่านะคะเนาะ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าทางโรงเรียนปิดคอมเมนต์แล้วว่าซั่นค่ะพี่น้อง เป็นครูดีๆของเด็กๆไม่อยากเป็นว่าซั่น อยากมาเป็นป้าข้างบ้านเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ สมควรร้องเรียนไปที่ผอ.เขตสผป.โคราชเขตหนึ่ง เรื่องวินัยข้าราชการเพิ่นว่า เมื่อไหร่จะฟ้องสักที FC ก็รอชมนะคะพี่น้อง ดุเดือดกันเลยทีเดียวค่ะพี่น้องบอกแล้วบอกแล้วว่าอย่าเล่นกับระบบ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นจังไดล่ะค่ะพี่น้องทัวร์ลงละบ่ปิดคอมเมนต์แทบบ่ทันเลยจ้า นี่ล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เป็นกระแสในสื่อโซเชียลคักเนาะคุณครูมาคอมเมนต์นะคะ มีโตตนอีหลีค่ะพี่น้อง ผู้ใดมีคอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปนี้สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปนำกัน ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้นำแน่ ปีนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เข้าเดือนเมษาแล้ว สงกรานต์แล้วพี่น้องผู้ใดกลับบ้านก็เดินทางอย่างปลอดภัยเด้อค่ะเด้อ เล่นสงกรานต์กันอย่างปลอดภัยมีสตินะคะ ถ้าขับรถแล้วเหนื่อยก็พักเด้อ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ